Oh my god!
สวัสดีกันด้วยนะครับ
The bar at the top of the screen will tell you how the fight is going.
นะก็มา เจอกับนี่เลย
In our favor or theirs.
FarCry Multiplayer นะ
Killing an enemy.
เลือกปืนกันก่อนเลยนะ นี่ปืนคู่ใจ ปืนคู่ใจ โอ้โหดู ping ดู ping แม่งขีดแดงอ่ะโอ้โหเล่นกับคนอื่น ไม่มีเซิร์ฟไทยเล่นเอง นานมากูแบงเลย แบง ต้องเข้าใจ อย่าไปให้กูเจอนะ อย่าให้มีเซิร์ฟไทยนะ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย ปิงเลยยังไม่พอ อัดไปด้วยแม่ง อ๋อเหี้ยหายไปเลย มันต้องอยู่แถวนี้แหละ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ นั่นไง กูว่าแล้ว ว่าแล้ว อ้าว อ้าว แลกกันซะงั้น อี เฮ้ย กล้วยตานี ปลายหวีเฮล ไม่ใช่แล้ว
We won't back down!
อะไรวะ อยู่ไหนกันฟะ เอ๊ะ คนแม่งก็เยอะเหลือเกินอะ ห้องหนึ่งอะ เอ๊ะ เยอะมากเลย ไอตอนเล่นไปรอบแรกเมื่อกี้แม่ง มันก็เยอะแล้วนะ สักแป๊บหนึ่งไม่ออกกันพรึบเลย พรึบ มา มีใครให้ปรุงปรุงปรุง ไม่มีเลยสักคน ไอ้เหี้ย เฮ้ย เจอแล้ว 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 ปรุง ขี้กระจายครับ ปรุง ปรุบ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  มีอีกป่ะ มี อุ้ย เล็งต่ำเอาไว้ เยี่ยม ขึ้นหัวเลย โห แม่งดีดอะปืนเนี่ย มา ใครจะเจอกับกู เอาละ เริ่มละ เริ่มละ กระตึกกระตักกระตึก อุ๊อุ๊เอิกอุ๊อุ๊อุ๊ แม่งอย่างเสียลม เดี๋ยวผมอัดตอนเล่นคออฟมาด้วยดีกว่า นั่นไง ไอ้เหี้ย แป้งเดียว เป็นปืนเบย เอาปืนใบบี ปืนใบ ปืนใบ นี่ ปืนซิก ปืนซิก ฟูบ สไลด์หนอน อุ้ยอุ้ย เอากูเพื่อนเพื่อนโอ้โหตกใจ เสียวมันนึกว่ามันมาเข้าข้างหลัง เจอแล้ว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 โอ้ย เจอ AK เก็บเสียง เข้าไป นะ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้ กูแหลกเฉยๆนะถ้าไม่แหลกเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย อยู่ไหนวะ โอ้โหไม่ตาย เดี๋ยวขอชักกัน เนี่ยอ่ะ มา โดนกูแบงเอาไอ้เหี้ยไม่เข้า ไม่ไหวแล้วนะ อยู่ไหนฮะอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ไม่ใช่ หิน กูเจอละหนึ่งโต เจอละเจอละ แบง <laughs> แบงเข้าไป สะใจไหมล่ะพี่น้องเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อน กระตุกก็ขออภัยกันด้วยนะแบงแบงครับแบงแบง เฮดจาด เฮ้ยเอ้ยโอ้ย ไอโฟ ดาคุณออฟนี่หว่า อี เกิดที่เดิมเลยวะสไลด์หนอน ช่วยก่อนเฮ้ยลุกมาสูนก่อนเฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยนั้นนั่นไงกูนึกแหละ ไม่น่าช่วยมึงเลย อ่ะใครใจบุญช่วยกูด้วย มีใครใจดีช่วยแล้วเอาเหี้ยวิ่งหายนั่นไงวิ่งไปตายไม่ต้องช่วยอะไรสัก แทนที่มึงจะจิ้มกูสักหน่อยให้กูรู้เอ๊ะ ตริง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  ไม่มาแหลกอย่างงี้ฟะเนี่ย เอ้ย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 อะไรอะไร โอ้โหแย่งแย่งเฮ้ยเฮ้ยแบงแบงโอ้เจอไปเลยแบง อะไรอะไร เจอแบลเจอแบลเจอแบลเปิดก่อนเลยระเบิด แบง อุ้ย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 ได้เฉย โอ้โหเดี๋ยวดูอยู่หลังเดี๋ยวอยู่หน้าอะไรวะเนี่ยงงกันเนี่ย อ้าวกูได้9อ่ะ โหมันได้24เฟสเฟ่ เอา เออห้อยเดี๋ยวห้อย แบง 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 แบงไม่โดน เออนั่นไงกูนึกแล้ว อะไรกับกู มึงไม่ไปวะปืนมึงออกจากแนวอ่ะโอ้โหอย่างแนว แนวแนว โอ้ยไม่ได้เอา molotov มา ไม่ได้เอา molotov มาหลับซะหลับซะ อุ้ย sniper อะไรเนี่ย ข้างล่างข้างบนข้างบนนะข้างล่างอะไรกูมึนงง โอ้ยที่ปืนอ้าว กูก็ไม่ได้กดเพิ่มเลือดเลยลอยกูลอยกู มาครับมาก็ช็อตกันฟรี อย่าให้กูได้ M1887 นะเดี๋ยวรู้เลย นะ TB ก็ งั้นอะ เอาเริ่มละเริ่มละกระดุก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 กระดกกระแดกกระแดกอึกอักอึก ไปละไปกันใหญ่ เจอแล้วเสื้อฟ้า เสื้อฟ้ากับเสื้อแดงเหมือนสองพรรคมารวมกันไม่ใช่นะ เล่นเยอะไม่ดีครับเดี๋ยวกูติดคุก ไหนวะไหนวะ แบงแบงเข้าไปโอ้โหโอ้ยหลบโอ้ยช่ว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 ยก่อน เร็วๆอุ้ยไปแก้แค้นมันอ้าวมันก็ล้มเหมือนกันเหรอ โอ้ น้องข้าฉันให้ตายเสียงซะดีกว่ามันทรมานมาละ นี่ให้กูล้มอย่างนี้ กูรู้เอาไปแดกเอา นั่นไงนั่นไง ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย มึงดูปิงกูสิ กูเยอะกว่ามึงแค่ไหน เอาไปแดกซะ แป้ง แป้ง โอ้โห ยิงไม่ทันครับข้างบน เฮ้ยโอ้ทีมกูเหลือ3แล้วเนี่ย แม่ง อย่างป๋องแปงเลย ไม่รู้ กูจะใช้ช็อตกันทำไม จะทำไมกู หืม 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 นี่กัน อ้าว เฮีย ใครหลอย ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เอาไอเนี่ย นี่มันคนหลอย เอ้ย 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 อุ้ย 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 ขบวน โอ้ย ไม่ไหวแบว นะ จัดอันนี้ให้เลย นะ จำได้ มันจะอยู่แถวแถวนี้ นี่ไง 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 อยู่นี่ไง อ้าว ไม่ใช่ เอ๊ะ เยี่ยม มา เจอกัน นี่ไง อยู่นี่ไง เฮ้ย ถ้ากูไม่แหลกนะ เดี๋ยวมึงรู้เลยอ่ะ กูอยากแกเสียอารมณ์แล้วนะ 39กูเดียงอะไรฟะ กูเจอละ กูเจอละ มา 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 เออ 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 อย่า อย่า บอกแล้ว อย่าให้แหลก เพื่อนกูฆ่าเลย เห็นไหม เหี้ย ไม่ได้เลย เอ้ย เอ้ย นั่นๆมา เรามีแฮกครับ เรามีแฮก เยี่ยม คัมแบ็ก กูเล่นคืนแล้วครับ เยี่ยม 30 แบล เฮ้ย คืออะไรวะ อย่าบอกคว้างระเบิดได้2 เอ้ย เอ้ย โมโลทอฟ เอาโมโลทอฟไป มึงเป็นนินจาใช่ไหม มาเลยจบปะ กูจะได้เลิกอาด เอ้า มึงยังห้อยแล้วยิงกูได้เนาะ โอ้อะไรวะน่ะโอ้โห Desert เหรอ Desert Eagle ไปครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ ไอ้เหี้ย นี่กูจะพยายามเล่นให้จบเนี่ย กูเหลือสองมึงรู้ไหมกูเหลือสอง เฮ้ย ไปไหนกัน ไหนกูก็แพ้ละ มายิงกูซะ มายิงกูซะ ไหนกูก็แพ้แล้ว แม่งเอ้ยทำไมไม่ คลิกแมทให้มันอยู่ในโซนเอเชียวะ ไปเล่นกับฝรั่งฝรั่ง ไม่ต้องซูมรอ อย่าซูมรอไอ้สัตว์สัตว์ กูรู้กูมี อะไรไม่รู้แต่กูรู้มึงก็มีเหมือนกันใช่ป่ะ มึงเลยหยุดอะ แฮกอะ เหมือน คล้ายคล้ายแฮกคล้ายๆแฮกเลย อุ้ยโหไม้นึกว่าปืน อุ้ย โอ้โหเดือดโดนแทงข้างหน้า เออมันเจ็บจุงเบยอ่ะเออเออเออ มันเจ็บจุงเบยอ่ะ โอ้โหเหี้ย เยี่ยมจบแล้วจบแล้ว เฮ้ยเอ้ยตัวกูดีว่าโอ้โดนอะไรวะเนี่ย เยี่ยมขอบคุณมากครับ